คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทการบินไทยสำนักงานใหญ่แล้วนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นอย่างไรสำหรับการเปิดห้องนักบินจำลองให้คุณผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆแต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศจริงครับตอนนี้มาดูภาพรวมของโครงการและที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของการบินไทยกันก่อนตอนนี้ผมอยู่กับกัปตันชาตรีนะครับสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะพูดก็พูดตามตรงผมไม่เคยได้ยินแบบโครงการลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยอยากให้เล่าถึงที่มาของการเปิดห้องนักบินจำลองให้คนทั่วไปเข้ามาสัมผัสบรรยากาศหน่อยครับ
ครับก็ก็ก่อนอื่นต้องขอเล่าที่มาของ simulator ก่อนนะครับ simulator เนี่ยเราเราใช้ฝึกนักบินเราอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนักบินเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกทุกๆหกเดือน การฝึกเนี่ยก็คือการฝึกใส่ปัญหาต่างๆเข้าไปนะครับ ทั้งสภาพอากาศ ทั้ง malfunction ต่างๆของเครื่องบิน ซึ่งเราไม่สามารถขึ้นไปทำในทำในชีวิตจริงได้ ก็ต้องมาเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้ใน simulator ทีนี้พอเวลาเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย simulator เราเรามีเวลาว่างพอสมควรนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยตั้งใจที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจด้านการบินเข้ามาสัมผัสประสบการณ์เหมือนที่นักบินเราจริงๆได้สัมผัสประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ
ครับ
อาจจะต้องการไปชมวิวทิวทัศน์ของของเมืองต่างๆ
อ่า
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตจริงไม่สามารถ ทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าเวลาบินเครื่องบินจริงเนี่ยมันจะต้องบินขึ้นไต่ระยะสูงตามที่กำหนดไม่สามารถมาบินวนชมภูมิประเทศต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาสดีที่ที่ผู้สนใจจะได้มาเข้าชมบรรยากาศจริงๆของของแต่ละสนามบิน
ครับ ครับ
นะครับ ชมแลนด์มาร์คต่างๆของสนามบิน
ครับพูดมาสักขนาดนี้แล้วผมอยากจะตามเข้าไปดูข้างในแล้วนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอตัวไปดูเลยนะครับ
นะครับ ครับ ครับ เชิญเลยครับ เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบนแล้วครับดูอยู่ข้างบนแล้วครับ
ครับ ครับขอบคุณกัปตันชาตรีที่ให้ข้อมูลด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ตามไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับห้องจำลองการบินหรือ simulator ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสในวันนี้ เป็นของเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามแปดศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ สามารถจุผู้โดยสารได้กว่า ห้าร้อย คน แล้วก็ยังเป็นเครื่องบินที่มีระบบคอมพิวเตอร์ช่วยควบคุมที่ทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่งด้วยครับ โดยขนาดและความกว้างของห้องก็จะเท่ากับของจริงบนเครื่องบินเลยล่ะครับ
จอนี้เป็น พี เอฟ ดี นะครับ Primary Flight Display นะครับก็จะ
ครับ
มันจะให้ข้อมูลการด้านการบินทุกอย่างนะฮะทั้ง ความสูง speed ท่าทางของเครื่องบินว่าอยู่ใน attitude ไหนของเครื่องบินนะฮะอันนี้จะเป็น เอ็น ดี
ครับ
Nav Display มันก็จะเป็น navigation ของเครื่องว่าตอนนี้อันนี้เส้นรูปนี้เราอยู่บนหัวสนามของรันเวย์สองเส้นนี้ที่ฮ่องกง
อ่า
อย่างนี้ก็เป็นรูปของเกาะ
ครับ
อันนี้เป็นทะเลอะไรเงี้ยก็จะมีเพราะทุกอย่างนี่มัน hook อยู่กับ จี พี เอส หมด
อันนี้โดยเบื้องต้นส่วนนี้คือ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว
อ่ะ
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดเครื่องยนต์
ครับ
รอบเครื่องยนต์เท่าไหร่
อย่างเครื่องที่เราอยู่เนี่ยคือมีสี่เครื่องยนต์ มันก็จะมีสี่ตัวด้วยกันซ้ายสองขวาสองอ่า
ใช่ครับ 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 อันนี้เป็นจะเป็นข้อจะเป็นเป็น thrust อันนี้จะเป็นอุณหภูมิของท่อไอเสีย
ครับ
อี ที
อ๋อ
exhaust gas temperature ซึ่งมันต้องอยู่ในตัวสำคัญว่าเครื่องยนต์มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
สำหรับอุปกรณ์ต่างๆและจอแสดงผลในห้องนักบินยังมีอีกเยอะเลยครับแต่กัปตันก็จะอธิบายเฉพาะส่วนที่จำเป็นรวมไปถึงหลักพื้นฐานในการบังคับเครื่องบินนะครับซึ่งในห้องจำลองการบินนี้ก็ยังสามารถเลือกสภาพอากาศได้เกือบทั้งหมดเช่นฝนตกมีหิมะลมแรงไปจนถึงเหตุสุดวิสัยเช่นเครื่องยนต์ดับก็ทำได้เพื่อให้นักบินมีความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับเอาละครับได้รู้ทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางจริงกันแล้วล่ะครับ
โอเค let's go โอเค you have control นะครับไปมันจะตรงโทก้าใช่ runway thrust โอเคเราจะ control directional control
ร้อยสี่สิบห้าคือความเร็ว
อันนี้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ ใช่ครับเป็น knot
ครับ ที่เราจะต้องเริ่ม
rotate ที่มันจะออกมาผมจะใช้เท้าซ้ายตัวเบาแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงกลางนะครับช่วย
อ่า
hundred knot V one rotate เห็น pitch bar ไหมครับสีเขียว มองข้างในครับไม่ต้องมองข้างนอกดึงขึ้นไปให้สีเหลืองไปหยุดไปทับที่
อ่า
pitch bar สีเขียวแล้วหยุดมือ ประมาณ สิบสอง สิบสาม องศา โอเค แล้วหยุดนิ่งไป
ครับ
เก็บเกียร์นะครับเนี่ยครับ
Gear up
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บล้อแล้วครับคุณผู้ชมอ่า
เห็นมี roll bar pitch bar มีกากบาทใช่ไหมฮะ
ครับ
เราให้หยุดสีเหลืองอยู่ตรงกลางตลอดแค่นั้นเอง
อ่าวันนี้ลมแรงไหมครับกัปตันครับ
ไม่แรงครับไม่แรงลม
<laughs>
กำลังสบายๆครับ
ครับอ่า
คุณผู้ชมครับในขณะที่ผมกำลังบังคับเครื่องบินจากด้านในห้องจำลองการบินอยู่นั้นด้านนอกห้องก็จะเห็นว่าตัว simulator มีการเคลื่อนไหวตามท่าทางการบินนะครับทั้งการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือการเชิดหัวขึ้นก็ขยับได้อย่างสมจริงเลยล่ะครับ
อ่าตอนนี้คือเราบินออกมาเริ่มเห็นเกาะฮ่องกงแล้วคุณผู้ชม
ทางขวานี่คือเกาะฮ่องกงนะฮะ
อ่านั่นวิกตอเรียพีคนะฮะบนนั้น
ใช่ครับทางขวาถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ที่ฝั่งเกาลูน
ฝั่งเกาลูนอยู่ซ้ายมือใช่ครับ
<laughs> โอ้โห
แล้วก็โรงแรมคาร์ลตันริช
ครับ
นะฮะ
อ๋อนี่
แล้วฝั่งขวานี่ตอนกลางคืนนี่ก็มีโชว์
ครับ
light and sound เลยใช่ไหมครับทางขวา
อ่านี่ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับใครจะไปคิด
นี่นี่ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเขา
โอ้โห นี่เราบินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอฮะ เมื่อกี้ยังกลางวันอยู่เลยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นกลางคืนแล้ว
ดิมไฟให้ได้จะได้เห็นข้างนอกชัด
ก็จะเห็นฮ่องกงในช่วงยามค่ำคืน
ฮะ
โอ้โห นี่
ทางซ้ายก็ได้
โหเราก็จะเห็นวิวเมืองทั้งหมดเลย แต่วันนี้คือยังโชคดีที่ทัศนวิสัยของเราดี
ดีครับ
มองเห็นทั้งหมดเลย
ฮะ
นะครับ มองเห็นเมืองทั้งหมดเลย
บินวนเที่ยวชมเกาะฮ่องกงกันอย่างจุใจแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลานำเครื่องบินกลับมาลงจอดแล้วล่ะครับ ซึ่งกัปตันก็จะให้เราบังคับเครื่องบินลงเอง เหมือนกับตอนที่เรานำเครื่องขึ้นเลยครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าผมจะนำเครื่องบินลงจอดได้สำเร็จหรือไม่ครับ
เราเห็นสนามอยู่ในทะเลใช่ไหมครับทางสิบนาฬิกาเดี๋ยวเราจะไปลงที่นั่นที่เราวิ่งขึ้นมาแล้วครับ
ครับผม อ่า ชึบตรงนู้น เราจะลงที่รันเวย์อะไรครับกัปตัน
ลงที่รันเวย์สองห้าขวาครับ
สองห้าขวา
ครับผม
two five right อ่า
ใช่ครับ
โอเค
ลงได้ดีมากครับ
ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมครับ สนามบินฮ่องกงนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆจริงๆนะครับ นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศของการเข้ามาอยู่ในห้องจำลองการบินจริงๆ ที่นักบินเขาใช้ในการฝึกบินจริงๆด้วยนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณกัปตันมากนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปอีกสักสิบรอบดีไหมครับกัปตัน
<laughs>